โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่PETCHXYZ นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นดูเป็นแชงคูสนะครับผมสี่จักรพรรดิของเรานั่นเองนะครับผมนะมีคนขอเวล100ผมเยอะมาก แต่ว่ารหัสผมเนี่ยไม่ได้ปั้นแชงคูสเวล100นะครับ ก็มีคนขอมาเยอะมากผมก็เลย จัดให้เลยนะครับแชงคูสเวล100ก็ยืมรหัสอะไรป๊อปคอนมานะครับผมนะแล้วก็ลืมไปฝากกดติดตามช่องมันด้วยนะOPBR ROV นะครับนะฝากไว้ด้วยอย่าลืมไปกดติดตามช่องมันด้วยนะทุกคนเป็นแบบ ยืมรหัสมันมาเล่นเนาะ แล้วก็มีหลายตัวที่ได้รีวิวจากรหัสมันเลยนะเพราะว่ารหัสผมอยู่ในสถานะกำลังปั้นนะครับ ตอนนี้หลังจากที่โดน บินไปนะครับผมโอเคก็เป็นแชงเวล100 boost 2เลยนะ แล้วเหรียญสวยด้วยนะครับ ทุกคนเป็นพลังโจมตี 1,100 นะครับแล้วก็พลังป้องกัน 1,000 นะครับ ทุกคนแล้วก็เป็นเหรียญสีด้วยนะครับนะหนวดดำกับแชงนะครับ แล้วก็เป็นอีกเหรียญก็เป็นลูฟี่มารินฟอร์ดนะครับ แท็กที่ได้นะครับก็คือรุ่นที่ชั่วร้ายที่สุดนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 7% เมื่อทีมตัวเองครองสมบัติได้มากกว่าศัตรูกัปตันนะครับความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 20% นะครับแล้วก็ได้เวลา cooldown skill 1 20% นะครับนะมันน่าจะมีแค่นี้นะจริงๆมันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับทุกคนเนี่ยแท็กได้4แท็กอะ โอเคได้ประมาณนี้นะครับ4แท็กเนาะโดยเฉพาะนะครับก็ มาดูที่ skill ของแชงก็ไม่น่าจะพูดอะไรเยอะแยะนะก็จะเป็นประมาณนี้เคาน์เตอร์นะครับนะ ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คลิปเก่าที่ผมลงไปต้องขอบคุณมากนะ ถึงจะเป็นแค่ แบบไฮไลท์ในการเล่นแชงตอนนั้นแต่คนดูเยอะมากนะครับ600 คนเลยนะ ภายในเวลาแบบ เดือนเดียวนะครับ แต่มันผ่านมา8เอ้ยไม่ใช่ดิ200 วันและครึ่งเกือบปีละแต่ว่าคนดูมันไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ เป็น600มันขึ้นอยู่500แค่นั้นเองมาหลายเดือนแล้วนะครับ โอเค ก็คุณสมบัตินะครับทำให้สถานะหมดสติไร้ผลนะครับ skill คุณสมบัติที่1ไม่ใช่ skill ย่นเวลา cooldown skill 1เร็วขึ้น 50% เมื่อทีมตัวเองครองสมบัติได้น้อยกว่าศัตรู แล้วก็ย่นเวลา cooldown skill 1นะครับ 50% และพลังป้องกันน้อยกว่านะครับ อยู่ไหนแล้ววะ เมื่อกี้ อ๋อนี่พลังป้องกันน้อยกว่านะครับ จะ เพิ่ม 30% 10 วินะครับ และเพิ่มพลังป้องกันอ๋อ 30% 10 วินะครับ เมื่อ KO ศัตรูได้นะครับ ไม่ล้มแต่มึนงงนะครับ แต่พลังชีวิตมากกว่า 70% นะครับ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70% เนาะจะไม่ล้มแต่ติดมึนงงโอเค อธิบายเข้าใจประมาณนี้คุณสมบัติที่2นะครับ ก็จะเป็นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20%เพิ่มสูงสุด 100% จะ reset เมื่อโดน KO นะครับ ก็สร้างความเสียหายให้ Attacker เพิ่มขึ้น 30% แม้ศัตรูจะทำ KO แต่ก็ยังอดทนได้เมื่อ HP เหลือ 1 ไม่มีผลเมื่อ HP เหลือ 1 เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 50% คุณสมบัติทำให้อยู่ในสถานะ อัตรา 5% หมดสติอ๋อหมดสติ 5% เมื่อโจมตีศัตรูนะครับคล้ายๆกับโรเจอร์เลยเนาะก็เหมือนจะโดนฮาคิราชันประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแชงของไอ้ป๊อปคอร์นนะครับแล้วก็จะเป็นบูธ2เนาะโอเคมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็รีวิวใน rank S นะครับนะ rank S ลบไม่ใช่ S ลบ S บวกนะครับรีวิวใน rank S บวกเนาะ ก็ตัวต่อไปก็คาดว่าน่าจะเป็นหนวดดำนะครับแล้วก็บูเลตต่อเลยนะครับแล้วก็เป็น รอตัวนี้นะครับนะคนขอมามีคนขอไว้นะครับผมก็จะจัดให้นะครับนะสำหรับรอเดสโรซ่านะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันในเกมแรกนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียวานะจะได้ไม่เสียวาครับ โอเคไปเจอกันนะครับผมไป โอเคครับด่านที่1ก็อยู่ในด่านอลองปาร์คบีนะครับทุกคน โอเคตอนนี้ไม่เจอโรเจอร์เนาะแต่มีโรเจอร์ฝั่งเราค่อยอุ่นใจขึ้นไปหน่อยแต่ขอให้มันเล่นดีๆแล้วกันนะครับโรเจอร์นะ ถ้าโรเจอร์เล่นดียังไงก็ชนะนะครับทุกคน ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 42 นาที นะครับ รู้สึกเหมือนจะได้คลิปเดียวเนาะ แล้วผมเล่นกากไงต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีไม่ได้เล่นแชงนานนะครับเล่นเน็ตโซคิงมาเลยไม่ค่อยชินเนาะ โอเคฝั่งเรา160,000ฝั่งเขา170,000เนาะทุกคนอย่าไปหวั่นครับแค่พลังเฉยๆนะอย่าไปหวั่นนะ โอ้เวล100เขาเยอะกว่าเราได้เปรียบมากนะครับ ไม่แน่ฝั่งเราอาจจะเป็นเวล90ก็ได้นะ อาจจะ99อย่างเงี้ยไม่ต่างกันมากต่างอยู่อ่ะเพราะเหรียญนะ ต่างอยู่ใส่เหรียญได้น้อยกว่านะครับ ทำไมหรอ ทำไมใครดึงธงแรกกูดึงเองก็ได้วะอ้าว ฝั่งเราไม่มีโล่เลยนี่หว่าทุกคน ว่าทีพอดีต้องการอุ้ยโอ้โหแชงมันสาดมาจากบ้านนู้น นี่ไงสาดมาสาดกลับไปดิ โอ้โหมันจะดันแชงออกไปทำไมวะน่ะ ใครมันผลักแชงออกไปเมื่อกี้เอ้ยโทษนะทุกคนขอเปิดเสียง ลืมเปิดเสียงแล้ว มัวแต่กลัวโดนลิขสิทธิ์นี่ใครมันผลักแชงออกไปวะน่ะโอ้โหไม่งั้นมันเคาน์เตอร์โดนแล้ว ชิบหายแล้วติดอันนี้ของไอ้ตัวนี้คือแมนด้วย ไอ้ลูฟี่ตัวนี้มันต้องตีเราแน่เลยมาดิมาดิ โอเคได้อยู่ โอเคครับมาละ เมื่อกี้อยู่ดีก็ตายเฉย อยู่ดีก็ตายทีมดึงธงเขาหน่อยดีไม่มีใครไม่มีใครไปดึงธงกลางเลยวะ ไม่จะห่วงกันในบวกอย่างเดียวเลย แชงตัวนี้เจ็บจัดโอ้โหไม่ฟันแชงวะ อุ้ยอันนี้มันรู้ดีเว้ย พลาดพลาดพลาด โอเคดึงธงเลยจังหวะนี้มันไม่มีใครดึงเราก็ดึงเองนะครับ แชงมันจะป่านมาวะดึงต่อเลยโรเจอร์ โรเจอร์นะดึงต่อเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยลูฟี่มารินฟอร์ดมันจะไปยึดธงนะครับทุกคน เฮ้ยมันจะไปยึดธงแล้ว มาดิมาดิโรมาดิไม่ได้โรเจอร์ ทำหน้าที่การธงแล้วจังหวะนี้ อ่ะ มันล้มไปตอนไหนวะ เออตายดิ ล้มไปตอนไหนวะงงเลย กูงงเลยล้มไปตอนไหนวะโอ้โหเคาน์เตอร์พลาดเลยทีเดียวเชียวเฮ้ยธงกลางโดนธงกลางโดน ธงกลางโดนจังหวะนี้ธงกลางโดนสนิกคือมึน โอ้โหโรเจอร์ ใช้ยากมากจังหวะนี้ เอ้า เคาน์เตอร์กว้าวอีกแล้ว โถ่เอ้ย ดึงธงแม่มเลยแล้วกัน เจอปาดล้มหมดเลย skill ไม่ได้ใช้กันเลยทีเดียวเชียว โหจะได้ฆ่ามั้งไหมเนี่ยเฮ้ยหนวดดำดูดไปโอ้โห เกือบล่วงมาฟักเกอร์ ตอนนี้เราจะต้องไปดูธงก่อน ตายอีกแล้ว โห10 วิสุดท้ายผมขอหนวดมาแล้วกันนะทุกคน ไหนๆมันก็จะจบแล้ว นะยังไงเราก็ชนะนะครับตาแรก นับไปได้ด้วยดีขอดูดเลลี่มาต่อยโชว์สักทีเถอะ แบ็คโฮต่อ แบ็คโฮต่อเดินเจ้ากำแพงเอ้าแล้วทำไมมันไม่โดนอะไรเลยวะเมื่อกี้เลลี่ งงเลย เลลี่ไม่โดนอะไรเลย โอ้โห ผมไม่ได้เล่นนานแต่ก็ยังชนะนะไม่ค่อยชินกับแชงค์เท่าไหร่เลยว่ะทุกคน โอ้ยดับโลเนี่ย เดี๋ยวค่าที่อยู่ไม่ค่อยชินกับแชงค์เท่าไหร่เลยว่ะทุกคนนะต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้เล่นนานถ้าเล่นไก่ยังไงต้องขออภัยนะครับติได้เลยตามสบายนะครับติได้เลย เชิญตามสบายจะติอะไรก็ได้นะครับใครที่เล่นแชงค์อยู่แล้วนะผมไม่ได้เล่นแชงค์นานไง มันเลยดูแบบกากๆไม่ได้ดูกากๆเลยแหละ โอเคไปดูเกมที่2กันครับผมไป โอเคครับผมเกมที่2ก็มาแล้วนะก็อยู่กันด่านลองปาร์คนะครับผมทุกคนนะโอเคก็อันนี้ผมมาพากใหม่เนาะเพราะไฟล์เสียงมันหายนะครับทุกคนผมไม่ได้อัด เกมเดียวอันแรกเนาะผมอัดโคลาอันกันนะครับผมนะแล้วไฟล์เสียงมันหายนะครับนะพอเป็นคลิปของเกมที่2เนี่ยไฟล์เสียงมันหายนะครับทุกคนเลยต้องมาอัดใหม่จนถึงเกมที่3เลยนะครับพลังฝั่งเรา170,000นะครับนะ ก็มีเป็นโอเด้งด้วยนะครับผมนะโอเคโอเด้งน่าจะเวลเท่าไหร่ไม่รู้แต่5ดาวพลังฝั่งเขาก็170,000นะครับพอๆกันนะครับผมนะ โอเคฝั่งเขาก็มีเป็นตัวเวล5ไม่ใช่เวลดิ5ดาวทั้ง2ตัวครับนะ เหมือนกันนะครับแต่ของเรามีตัวเดียวเนาะโอเค ready battle start ไป let's go มา โอเค โคลาซอนเขาใช้ skill ให้เราก่อนเลยนะครับนะ ปาดไปเรียบร้อยโอ้โหไม่โดนใครเลยทุกคน โอเคมาโซโลโดดไปตอดไปไม่โดนไม่โดนฟันมาดิมาดิเคาน์เตอร์มาเรียบร้อยจัดไปอีก1 kill ครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้แชงเหรอแชง skill หมดแล้วเข้าเลยครับจังหวะนี้แชง skill หมดแล้วเข้าเลยเรียบร้อยไปดินะครับเราดูได้เลยนะครับแชงเนี่ยถ้าเล่นแนวเดียวผมเนี่ยคือเปิดมา skill มันหมดแน่ครับทุกคนเพราะว่าคือมาถึงปุ๊บผมปาดปุ๊บแล้วก็เข้าไปเคาน์เตอร์ต่อเลยครับทุกคนโอเคเข้าไปปุ๊บเอาไงหนวดดำไล่ดิมาดิหนวดดำเหรอมาดิมาดิแล้วมันจะไปดึงธงทุกคนจะไปดึงธง เอาเปล่าเอาเปล่าเอาไปดึงมันหนีว่ะทุกคน ปล่อยมาแล้วกันให้มันหนีไป หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปหนวดดำเฮ้ยเอสโอ้โหเอส เอสเหรอเอสเหรอเคาน์เตอร์ฟาบเอสแม่งฉลาดครับทุกคนเอ้ยเหลือไนท์แมร์อยู่อีกตัวหนึ่งนี่หว่าไนท์แมร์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 โอ้โหโดนหมัดปืนรัวทุกคน โอเคเอสใช้ skill ไปแล้วจังหวะนี้ก็ม้วนปาดไป ปะ เรียบร้อยร่วงไปหนึ่งครับจังหวะนี้ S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  เนี่ยม้วนหน้าฟันด้วยเป็นไงเคาน์เตอร์ไป โอ้โหแม่งติด stun อีกแล้วมันติดฮาคิราชันของเราอีกแล้วทุกคนโอ้แม่ง dodge ได้ด้วยโอ้โหเมื่อกี้มันติดฮาคิราชันของเรานะครับโอกาสแบบน้อยมากที่จะติดนะเสือกติดตอนกดปุ๊บพอดีเลยไม่งั้นน่าจะได้ใช้เคาน์เตอร์อยู่นะเมื่อกี้อุ้ยเลือดเหลือหนึ่งพอดีหนึ่งป่ะวะ ไม่ใช่ครับเหลือ200ครับหนีดีครับรออะไรจังหวะนี้ dodge หนีโซโลมาก่อนโซโลมาอ้าวเคาน์เตอร์ว่าวไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับแชงร่วงครับจังหวะนี้โซโลโอ้โห ตาย ผมตายเลยว่ะทุกคนเมื่อกี้ผมพลาดว่ะขออภัยทุกคนนะครับทุกคน พลาดไปนิดนึงมา รอเวลาสักครู่นะครับโอเคกดเคสเทเชอร์ให้เพื่อนยึดธงไปก่อนนะครับทุกคน มา เมื่อกี้ผมเช็คดูเฉยๆนะว่ามันอัดหรือยังเนาะ โอเคบูทเด้งด้วยครับจังหวะนี้หนวดดำฟังโอ้โหล้มไปก่อนไม่งั้นได้ทำ damage แล้วเมื่อกี้ผมไม่สนแล้วปล่อยมันไปแล้วกันหนวดดำเอามันจะยึดก็เรียบร้อยไปดีครับหนวดดำเรียบร้อยไปดีครับม้วนหน้าปาดไปทีนึง แชงไปไหนแชงไปไหน ไอแชงตัวนี้ผมว่า skill หมดเหมือนเดิมนะครับทุกคนปุ๊บ dodge มา dodge มาไม่ผ่านครับ dodge มาไม่ผ่าน กดเคาน์เตอร์ไปแชงเดินมาโอ้โห มาดิมันเคาน์เตอร์อุ้ยโดนว่ะ หลบไม่พ้นเว้ย หลบไม่พ้นเว้ยหลบไม่พ้นเว้ย dodge ไปก่อนหลบได้เรียบร้อยครับจังหวะนี้เรียบร้อยเรียบร้อยไปฝึกมาใหม่น้อง พี่นี่ของจริงแชงอ่ะ แชงที่เล่นอยู่เขาเรียกว่าของจริง กูกะของจริงของจริงเป็นไงเป็นไงไคโดเหรอไคโดมาฟักเกอร์เหรอไคโดลูกรักเหรอมันหมดยุคนายแล้วไคโดลูกรัก dodge ไปเก็บอาหารจานหลักม้วนหน้าปาดไปทีหนึ่งตัวสองตัวเลยครับทุกคนโหได้คาเวนดิสด้วย สุดยอดเป็นไง เป็นไงล่ะครับปาดทีหายสองเลยสุดยอดไหมล่ะ ดูที่เกมนี้เราจะได้ MVP ไหม โอเคเกมนี้เราได้ MVP ด้วยนะครับทุกคนเราได้ทำประโยชน์มากกว่าตาที่แล้วมากกว่าเกมที่แล้วเยอะเลยเกมที่แล้วผมไม่ได้ทำประโยชน์เลยในที่สุดตานี้ผมก็ได้เป็นประโยชน์กับทีมสักทีนะทุกคนนะ คิดว่าจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับทีมซะแล้ว โอเคตอนนี้ได้ MVP นะไปเจอกันเกมที่2ครับผมไป โอเคครับผมเกมที่3ก็อยู่ในด่านวานโนคุนิตอนกลางคืนเนาะ โอเคตอนนี้เราเจอราชาโจรสลัดอดีตกัปตันของเราด้วยนะครับผมนะคือโกลดีโรเจอร์นั่นเองนะครับฝั่งเราก็มีเหมือนกันเนาะ มาเดทำไมอ่ะ500พอไหมอ่ะ อะไรของกูอีกวะเนี่ยมา ครับทุกคนMVP ครั้งก่อนด้วยเป็นไงเดี๋ยวพี่แบกเองไงน้องตาเนี่ยพี่บอกเลยพี่ของเชง มาดิครับก็มาดิครับมา ระหว่างรอเริ่มเกมนะโอเคเรากด Treasure ไปเหมือนเดิมนะครับโอเคระหว่างรอเริ่มมันจะมีทำไมมันแต่ละคนมันเข้าช้ากันจังวะ มา Lady Battle มาเลยมา อังกฤบาอังกฤบาโอเคไปตรงนี้ก็ได้มาดิโอ้โห คามูซาริโรเจอร์ คามูซาริของโรเจอร์มาดิสโมเกสโมเกสโมเกเนี่ยสโมเกนี่ไงอีกทีเดียวอีกทีเดียว อีกทีเดียวอีกทีเดียวมันจะตายแล้วอีกทีเดียวมันจะตายแล้ว อีกทีเดียวมันจะตายแล้วขอเถอะโรเจอร์ไปได้โรเจอร์ไปได้ไม่เป็นไรยกให้ รอรอรอมันจะขโมยหัวใจกูใช่ไหมดอทไปโอ้โหเรียบร้อยโดนครับไม่ได้หลบได้ เอ้ยทำไมเรียบร้อยหนวดดำเคาน์เตอร์เรียบร้อยเลยครับ เอาใหม่เมื่อกี้พลาดนะครับหนวดดำ เรากดเคาน์เตอร์ไปพอเขาดูดเนี่ยเราก็เสีย skill counter เลยนะครับตอนนั้นมันเป็นอมตะอยู่เข้าใจไหมรอมันเป็นอมตะอยู่เข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่าไม่เข้าใจให้ถามนะเข้าใจป่ะ หนวดดำมาอีกแล้ว Black Hole ว่าวไปดิ Black Hole ว่าวไปดิเคาน์เตอร์ มันผลักผมออกมาก่อนถึงจะแล้วค่อยเคาน์เตอร์นะผมเมื่อกี้โอเค warp มาอยู่เฉยเอสอ่ะเอสอ่ะมึงลุงกลัวเอสเลยอ่ะโอ้โหเกือบตาย ใครอีกอะใครมาอีกอะโหโซโลด้วยล่วงอีกแล้ว โอเคมาเมื่อกี้เล่นประมาทไปนิดนึงนะครับผมนะอย่างที่บอกไม่ได้เล่นแบบ แช้งนานนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ จะกากนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคสกิดไปไม่สกิดอะเกือบตายแล้วโรเจอร์คามุตาริต่อไป โอ้โหชาร์จรีบเกินมันไม่ถึงนี่เรียบร้อยเดี๋ยวจัดการเองไม่ต้องห่วง นี่เป็นสีแดงด้วยพี่ชอบเลยชนะทางเนี่ยพี่ชอบ โรเจอร์มาอีกแล้วไม่ฟันกูวะโรเจอร์ มาดิ มาดิจะตายนะจะตายนะโอ้โหมันต่อเลือดเด้งตลอดเลยว่ะโรเจอร์มันจะโกงเกินมันต้อง skill เดียวคือแบบ ทีเดียวตายอ่ะทุกคนไม่งั้นเราตายเองอ๋อถึงด้วยวะ คือสำหรับโรเจอร์100เมื่อกี้มันเลือดมันเด้งไงเพราะว่าเราตีมันแรงกว่า 30% ใช่ปะที่เลือดจะเด้งที่ผมเคยทำไปนะครับโอเคไม่ไหวแล้วขอกดหนวดดำมาแล้วกันนะทุกคนโอเคสวย โดนเคาน์เตอร์อีกโดนขโมยหัวใจ Black Hole ไปจังหวะนี้ครับ ผมเป็นไงไม่มีใครตายครับผมสูงสุดได้แค่เจ็บจี๊ดขยี้หัวใจตายแล้ว โอ้เซ็งว่ะ เกมสุดท้ายจะแพ้เหรอวะ ไม่ได้นะทุกคนโอ้โหแพ้ไปว่ะ ไม่เป็นไรนะครับเกมมันต้องมีแพ้มีชนะอย่างน้อยแล้วก็ ชนะ2ตาแพ้1ตาเนาะ อย่างที่บอกนะครับก็ไม่ได้เล่นแชงนานนะครับก็เป็นข้ออ้างไปก่อนเพราะไม่ได้เล่นนานจริงนะครับเล่นแต่โซคิงนะครับใครที่ดูผมก็จะรู้เลยนะผมเล่นแต่โซคิงนะครับโซคิงเนี่ย โซคิงลูกรักเลยนะโซคิงกับไคโด2ตัวนี้เลลี่อีกตัวนะครับผมที่เหลือไม่ได้เล่นเลยไม่ได้จับเลยนะครับผม เหรียญใครเอ้ยเหรียญโรเจอร์ไม่ใช่เหรียญไคโดโรเจอร์มันเน้นเป็นเลือดเนาะ แล้วก็ATK 1,000เลือด 2,000 เหรียญสวยมากนะครับทุกคน โอเคมา เกมนี้เราก็แพ้ไปนะครับอย่างว่าเกมมันต้องมีแพ้มีชนะเนาะทุกคนอย่าไปเอาอะไรมากนะครับเล่นเกมคลายเครียดนะครับนะไม่ใช่ยิ่งเล่นยิ่งเครียดนะครับผมนะ จะยิ่งเล่นยิ่งเครียดมันก็ยังไงยังไงอยู่นะโอเคมีคนขอเป็นเพื่อนรับไหมไม่รับดีกว่าเดี๋ยวให้มันไปรับเองแล้วกัน นะเดี๋ยวมันไปรับเองนะถ้าอยากรับใครเดี๋ยวให้มันไปรับเองนะ โอเค มารับของให้มันหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็เล่นเสร็จไปแล้วเดี๋ยวมันไม่ได้รับนะครับทุกคนโอเคถ้าใครชอบนะครับลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม